สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเรานะคะในรายการ Her Day วันของเธอทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาเที่ยง
Her Day วันของเธอ
40 ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 นะคะน้องผาด
ใช่แล้วค่ะพี่จิ๊กค่ะแล้วก็ไลฟ์สดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็กดไปที่ 9 MCOT ค่ะ สามารถที่จะไลฟ์สดดูสดๆเลยได้อรรถรสเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่วันนี้มีเรื่องให้ได้มาเมาส์กัน
ค่ะ
จะถามพี่จิ๊กว่าปกติเนี่ยเอาจริง ๆ เลยนะ
จริงๆ
พี่จิ๊กเป็นคนนินทาคนไหมบ้างนิดหน่อยก็ได้อะ ไม่บอก
ไม่
คันปากคันปากไหม่
ไม ไม่เคย <laughs> ไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธ แต่ว่าพี่จิ๊กรู้ไหมว่าพี่จิ๊กมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการได้นินทาเอาอย่างนี้ดีกว่า
จ้ะจ้ะ รู้สึกยังไงเหรอ แหมถ้าพูดถึงการนินทานะก็ต้องบอกเลยนะคนส่วนใหญ่คนนะชอบนินทากันนะไอ้นู่นไอ้นี่จุ๊บจิ๊บยอกแยบไปตามเรื่องตามเลย
มันเหมือนกับว่ามันจะขาดไปจากโลกใบนี้ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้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 
เรียกซะว่ามันเป็นการแสดงความคิดเห็นกันแล้วกันนะคะ
ฮะจ้ะ
แต่รู้ไหมคะว่าเราจะรู้สึกว่าการนินทาเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้สึกไปในทางลบเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่เอาจริงๆนะคะเขาทำวิจัยออกมาแล้วคุณผู้ชมคะว่าการนินทาเนี่ยเอ้ามีประโยชน์เหมือนกัน
ใช่มากด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าการนินทาเนี่ยนะคะผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบนินทาเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะคะวันละนะ5ชั่วโมงต่อวันเชียวนะพี่จิ๊กถ้าคิดเป็นนาทีที่เสียไปเนี่ยนะคะก็298นาทีของแต่ละวันนะคะรวมทั้งนะไม่นินทาที่บ้านที่ทำงานทุกที่ว่างี้กันแล้วกัน
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
ก็คุณคิดดูตื่นมานะเจอสามีก็นี่เธอเมื่อวานนั้นนี่นู้นพอพูดกับลูกก็เอานิดนึงถูกไหมอ่ะพี่ว่าไหมคะ
ค่ะ ขอให้ได้ซอดแซกซอกแซกนิดๆและเห็นเขาบอกว่าคนที่นินทาเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะพูดเรื่องอะไรรู้ไหมคะหนึ่งเรื่องความสวยงามเรื่องน้ำหนักตัวเองเรื่องผู้ชาย
อะไรคะ
แล้วก็เรื่องคนใกล้ตัวแล้วก็เรื่องไปช้อปปิ้งต่างๆนานาไปซื้ออะไรมาแล้วก็เรื่องการพักผ่อนการเที่ยวแล้วก็ครอบครัวตัวเอง
ทุกเรื่องเลยเนาะ
ไอ้นู่นไอ้นี่เยอะแยะโดยเฉพาะปัญหาอะไรรู้ไหมปัญหาที่คนอื่นเนี่ยเราเอามาใส่ใจตัวเราเลยทำให้มันเกิดพลังตื่นเต้นขึ้นมาน้องผัดรู้ไหมคะ
ใช่พี่แล้วก็ 36% ของการสำรวจนะพี่นะ
จ้ะ
พบว่าสาวๆเนี่ยคุยกันเรื่องที่เป็นความลับนะคะแล้วก็สามารถที่จะเอาความลับที่พูดว่าเธออย่าไปบอกใครนะเนี่ยนะ
อืม
เอาออกไปสนทนาต่อตลอดพี่ก็คือความลับไม่มีในโลกนะคะแล้วก็ที่เขาทำงานวิจัยที่มหาวิทยาลัย
อืม จ้ะ
มิชิแกนของอเมริกานะคะก็ระบุถึงข้อดีของการซุบซิบนินทานะคะว่าทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะและฮอร์โมนหลายประเภทที่เกี่ยวข้องกับความผูกพันลดความเครียดความกังวลนะคะฮอร์โมนตัวนี้เรียกว่าระดับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนพี่จิ๊กมันเพิ่มสูงขึ้นเวลาเราได้พูดไปได้นินทาไปเขาเรียกว่ามันถูกปลดปล่อยไปกับการนินทาค่ะคุณพี่
อืมตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ อืม โอ้ย
นี่นะคะ
คนเรานะเกิดมานะคะเขาบอกอนินทากาเล
เหมือนเทน้ำ
เหมือนเทแกบไม่เจ็บแถบเท่าแหนบจิกจักแร้
เอาแต่ไป
<laughs> นี่เราก็นินทาแล้วเห็นไหมโอ้
เออนินทาจักรแล้น้อง
<laughs> เห็นไหมคนเรามันต้องนินนะคะน้องนิน
อืม น้องทา
คุณทาน้องนิน
ใช่ค่ะ
เห็นไหมมันคู่กันแหละค่ะนิดๆหน่อยๆตื่นมาเช้าๆจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กมันก็มีความสุขไม่มีใครหรอกในโลกใบนี้ที่ไม่นินทา
แต่คุณเชื่อไหมบางครั้งนะพอได้นินทาปุ๊บนะไอ้ปัญหาที่มันคิดไม่ออกมันก็ผุดขึ้นมาจากการสนทนานะเออนะคะ
ค่ะ มันก็กระจ่างขึ้นมาเลย แต่ก็นินทาในสิ่งดีๆนะคะอย่านินทาให้ร้ายตัวเองนะจนแบบโอ้โห
ไม่ได้บาปปากเนาะ
อะไรอย่างนี้ไม่ได้แต่งสิ่งนี้สิ่งเดียวไม่มีการนินทากันเลยรู้ไหมคะเป็นของจริง
อะไรอ่ะ ว่าไป
นี่ค่ะผลิตภัณฑ์ออดาร์นะคะโอ้ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะครีมย้อมผมออดาร์นะคะปิดผมขาวคุณภายใน5นาทีเพียงผสมครีมนะคะเข้าไปแล้วก็คุณก็ทาไปที่หงอกๆของคุณบนศีรษะนะคะทิ้งไว้ประมาณ5นาทีแล้วล้างออกนะคะง่ายนิดเดียวแป๊บเดียวผมคุณก็จะสลวยสวยเก๋ด้วยออดาร์ค่ะมีสีสันให้คุณเลือก3สีด้วยกันนะคะ1สีดำ2สีน้ำตาลเข้มและ3สีน้ำตาลธรรมชาติอย่าลืมไปหาซื้อแล้วก็ใช้กันเลยนะคะ
จ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ นี่ขอนินทาหน่อยได้ไหม
ว่า
วันนี้สวยนะ
เอ้ย แต่งหน้าตั้ง6 ชั่วโมง
แต่สตอ
อ้าวคืออะไรอ่ะ
นินทาแล้วเห็นไหมผัดเนี่ยสตอ นี่คือนินทาแล้ว
พี่ ถ้านินทาหนูต้องมายืนอยู่ตรงนี้พี่
ก็แต่งสตรอเบอรี่ไงแล้วเนี่ย
มุกอะไรของแม่เนี่ยช่วงหน้าคุณผู้ชมคะมีสาระดีๆมาบอกอีกอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ค่ะ โอ้ช่วงนี
อยู่เป็นเพื่อนกันเองก่อ้น
ไม่นินทาเลยนะคะพลาดไม่ได้ถ้าพลาดแล้วบอกเลยว่าจะเสียใจค่ะ
ค่ะ ค่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ค่ะ
Her Day วันของเธอ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรามาคุยกันเรื่องความสวยความงามดีกว่านะคะแล้วนั่งเนี่ยทั้งสวยทั้งหล่อเลยนะคะ
ค่ะ
น้องมิ้นและน้องทันแนะนำตัวเองเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีก่อน
สวัสดีจ้
สวัสดี
นะคะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
า
นะค
สวัสดี
ค่ะป้าจิ๊ก
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ผัดไทยนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมินแนะนำเจ้าของผลิตภัณฑ์ให้
อ้าวเหรอ
ค่ะ
นะคะ
นึกว่าจะมาประกาศให้การ์ดแต่งงาน
ใช่ โอ้โห คือจะบอกว่าวันนี้
เจ้าของ
เราบอกเคล็ดลับดีๆให้ก่อน
มาค่ะ
นะคะ เป็นเรื่องราวของการดูแลผิวหน้านะคะ
อ่าฮะ
คือมิ้นเป็นผู้ใช้จริง แล้วก็คุณทันเนี่ยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะคุณทันนะคะ
นะคะ คุณทันค่ะ
ใช่ครับ
โอเคเรียกคุณทันกับน้อง
น้องมิ้นค่ะ
มิ้น
โอเค
อืม
อ่ะ
ใช่ แต่ก่อนอื่นที่จะให้คุณทันเล่าให้ฟังเนี่ยมิ้นเล่าปัญหาตัวเองให้ฟังก่อน
ค่ะค่ะ อ่าฮะ
คือจะบอกว่าคุณผู้หญิงหลาย ๆ คนที่ชมรายการนี้เนี่ยมักจะได้เคล็ดลับดีๆ ในการดูแลตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาผิวพรรณการกินการออกกำลังกายเพราะว่ามิ้นก็เป็นแฟนคลับรายการนี้
ใช่ ใช่สิเพราะรายการเราดูแลแฟนๆเราอยู่แล้วเนอะพี่จิ๊กเนาะ
เราเป็นห่วงค่ะใช่สุขภาพหน้าตา
ใช่ทีนี้เนี่ยจะบอกว่า ด้วยวัยของมิ้นเนี่ยเป็นวัย 40 ปีนี้มีมิ้นอายุ 43
ถึงแล้วเหรอ
โอ้ไม่น่าดูไม่น่าเชื่อเลย
ค่ะปีนี้ 43 แล้ว
อืม
เราก็เลยอยากจะมาบอกเล่าเรื่องราวว่ามีแต่คนชมว่าพี่มิ้น 43 แล้วทำไมยังดูอ่อนเยาว์อยู่เลย เราเลยมีความรู้สึกว่าเราอยากแบ่งปันเรื่องราวดีๆแต่ปัญหาผิวหน้ามิ้นเนี่ยคือ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ด้วยก่อนที่จะมาดูดีแบบนี้มันเจอปัญหามาเยอะ
อืม อืม
มีรูปไหมมีรูปไหม
เป็น เซตเลยนะคะแม่มีรูปไหมคะ
ค่ะๆ
มีรูปน้องมิ้นไหมมีรูปตอนหน้าเยินไหม
มีรูปเอารูปให้ดู มีโอ้โหนี่
อ้าวมีนั่นน่ะ
อุ้ยนี่หนูเหรอ
คือ
โอ
จะบอกว่าปัญหาผิวตอนนั้นนะคะเจอปัญหาอย่างแรกเลยคือผิวหน้าเนี่ยมันไม่ฉ่ำเหมือนตอนวัยรุ่นค่ะมัน
้
นี่หนูเอาหน้าไปนาบอะไรมาเนี่ย
แห้ง
ทำกับข้าวแล้วล้มเหรอ
โอ้โฮ นี่หน้าหนูจุดเต็มเลยอะ
แม่ คือจะบอกว่าตอน
อา
อุ้ย
นั้นเนี่ยหน้ามันแห้งมันตอบมันซีบมันฟีบแล้วมันทำให้เราเกิดริ้วรอย
โอ้
หน้าแห้งเป็นที่มาของทุกปัญหาจริงๆใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะหน้าหนูงงมากว่าสมัยวัยรุ่นทำไมหน้าเรามันเด้งดึงทำไมพออายุเยอะขึ้นเนี่ยยิ่งขึ้นเลข4ปุ๊บนะหน้ามันแห้งมันตอบแล้วริ้วรอยยับทั้งหน้าแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
เออ
ริ้วรอยแบบยับไม่ว่าจะเป็นหน้าผากหางตาร่องแก้มร่องน้ำหมากและสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือพวกฝ้ากระและจุดด่างดำโอ้โหอันนี้มาแบบ
อืม จ้ะๆ
combo set จริงๆ
นี่มาโชว์ความผิดพลาดของหน้าใช่ไหม
ค่ะ มาเป็นญาติเลย อา
กล้ามากเลยแม่
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เราอยากสวยอะเราก็ลองมาหลายวิธีด้วยวิธีทั้งเสียเงินเยอะก็ตามมอยเจอไรเซอร์ก็ตามเข้าคลินิกก็ตามเราทำหมดแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้อะ
ค่ะๆค่ะ ค่ะ อืม
ยุคนี้มันจะเป็นยุคที่มาจ่ายแพงมันไม่ได้เราเลย
ค่ะ
search หาข้อมูลว่าเอ้ยมันมีผลิตภัณฑ์อะไรไหม
ค่ะ
ที่จะตอบโจทย์ผิวเราอะก็เลยไปเจอตัวนี้ค่ะชื่อว่า Resiskin
อะฮะ Resist Skin อา
ซึ่งเจ้า Resiskin ตัวนี้เป็นนวัตกรรมจากประเทศเยอรมัน
อะฮะ
เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่เขาให้3คุณสมบัติ
ค่ะ
ทำไมเยอรมันน่ะเผื่อคุณผู้ชมสงสัยเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรส่วนใหญ่เราจะเป็นพวกสวิตพวกอะไรอย่างเงี้ยทำไมเยอรมัน
ใช่ว่าทำไมต้องเยอรมัน เออ
ทำไมต้องเยอรมันเดี๋ยวจะให้คุณทันเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
โอเค
คะเพราะว่าคุณทันเนี่ยเป็นคนคัดสรรสารสกัด
ค่ะ
จ้ะ
แต่จะบอกว่า
อา
Resiskin เนี่ยมันตอบโจทย์คือมันช่วยในเรื่องการฟื้นฟูหนังหน้าที่มันแย่ๆของมิ้นเนี่ย
อา
ให้มันกลับมาดี
โอ
แล้วมันก็บำรุงให้หน้าเรามันอิ่มมันฉ่ำมันวาวลดเลือนริ้วรอย
้
ว้าย
ซ่อมแซมอืม
และที่สำคัญคือมันช่วยปกป้องมันได้3คุณสมบัติคือมีคนกางร่มให้เรา
อา
คือมันเลิศมันเลิศยังไงต้องให้คุณทันเล่าค่ะตรงเนี้ย
อาคุณทำเป็นเจ้าของในฐานะเป็นเจ้าของแล้วคิดยังไงถึงค้นพบ Resist Skin นะคะ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวต้องเริ่มก่อนอื่นก็คือเริ่มจากว่าสาเหตุของปัญหาผิวที่คุณมิ้นเป็นนะครับว่า
เออ จ้ะ
ค่ะ
เป็นยังไงก่อน
อือฮึ
คือปัญหาผิวของคุณมิ้นนะครับมักจะเกิดจากการที่ผิวเราอะครับเหมือนเสื่อมสภาพ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผิวที่มีริ้วรอย ผิวที่มีจุดด่างดำหรือว่าผิวหย่อนคล้อย
จ้ะ อา
รวมถึงพวกผิวแห้งหรือว่าผิวที่เป็นผิวแพ้ง่ายเนี้ยมักจะมีสาเหตุมาจากการที่ผิวอะเสื่อมสภาพ
ค่ะๆ อา
ซึ่งเสื่อมสภาพจากอะไรเสื่อมสภาพจากการที่ผิวอะครับสัมผัสกับมลภาวะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดเวลาเราเดินออกไปข้างนอกเนี่ยครับเจอแสงแดดทำร้ายผิว
อืม ค่ะ
เลี่ยงก็
อา
มล
ไม่ได้นะบางทีเนาะ
ใช่ครับเลี่ยงไม่ได้หรือว่ามลภาวะอย่างเช่นที่เลี่ยงไม่ได้ยิ่งกว่าคือมลภาวะทางอากาศ
อืม
อ่า
ค่ะ
พวกฝุ่นควันควันบุหรี่
ปะทะกันทุกวี่ทุกวัน
ๆอา
ใช่ปะทะทุกวันพอยิ่งปะทะทุกวันเนี่ยครับผิวยิ่งเสื่อมโทรม
ค่ะ
โอ
ค่ะ
ยิ่งเสื่อมส้ภาพ
ค่ะ
นอกจากมลภาวะแล้วอะครับพวกความเครียดเครียดจากงานเครียดจากการคิดมากหรือว่าพวกการพักผ่อนไม่เพียง
อืม
อันนี้ปะทะเอง
พออะครับ
อืมจ้ะ
เลยทุกวันเหมือนกันนะคะ
ปะทะเองทั้งภายนอกทั้งภายในอะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ทำให้ผิวเราเสื่อมสภาพลง
ค่ะ
พอผิวเราเสื่อมสภาพลงเนี่ยครับมันก็จะเกิดอาการแห้งแพ้ง่ายและยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆก็จะเกิดริ้วรอยเกิดขึ้น
ค่ะ
อืม
ซึ่งตัว Resiskin นะครับมันช่วยก็คือช่วยให้หนึ่งก็คือช่วยฟื้นฟู
อืม
มันเหมือนมีสารที่ทำให้ผิวเราอะครับ
อืม
reset ตัวเอง
อืม
จากที่อ่อนแอเสื่อมถูกทำลายให้เสื่อมสภาพครับกลับมาแข็งแรงขึ้น
อืม ค่ะ
ฟื้นฟูให้ผิวอะครับมีสุขภาพดีขึ้น
อืม
นอกเหนือจากนั้นนะครับมันยังช่วยบำรุงได้
อืม
ผิวจะรู้สึกว่าพอทาไปแล้วอะครับมันจะชุ่มชื้นขึ้น
อืม
อ๋อ
มันสามารถที่จะเหมือนกับว่า เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ โดยเขามีงานวิจัยพบว่าพอคนที่ทา Rich Skin ไปแล้วครับสามารถจะเพิ่มความชุ่มชื้นในผิวได้สูงถึง 250%
โอ
โอ้โฮ
้
รอนานไหมอะบางคนเขาอยากจะให้ฟูฟูเลยฟื้นเลย
เยอะเนาะอืม
ที่จริงอาจจะผลลัพธ์แล้วอาจจะแล้วแต่คนแต่ว่า
มันต้องใช้นานไหม
แล้วแต่บุคคล
หลังจากที่ทดลองมาครับคือประมาณไม่เกิน7วันเห็นผล
ค่ะๆ
โอ้
เลย
โอ้โฮ
จริงแม่
นะครับ
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวเลยแต่ต้อง
อืมจริงจริงจริง
ยิ่ง
สม่ำเสมอ
ใช่
ไปเที่ยวตากแดดดำน้ำไปไหนมานี่คือช่วยฟื้นฟูเร็วเลย
อืม เออ
ท้า
นะ
ใช่ๆแต่เรา
พิสูจน์ท้าพิสูจน์เลย
จ้ะ
ต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เนาะอืม
คือทา7วันเนี่ยครับไม่ได้แค่ฟื้นฟูอย่างเดียวมันยังช่วยที่จะกักเก็บด้วยคือถ้าสมมุติว่าคนที่ใช้ต่อเนื่องนานๆนะครับ
ค่ะ ค่ะๆ
ค่ะ
อืม
ตัวครีมเนี่ยมันสามารถที่จะกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้นานถึง7วันอันนี้เป็น
อา
อืม
เหรอ
ผลลัพธ์จากงานวิจัยนะครับ
โอ้โฮ
ใช่คือจะบอกว่า
ได้สะสมไว้ด้วยนะ
ใช่คือจะบอกว่าตัวเนี้ยเขาช่วยในเรื่องการฟื้นฟูใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ปัญหาริ้วรอยหน้าแห้งหน้าเหี่ยวหน้าแก่จุดด่างดำ
จ้ะ
อืม
คือมันช่วยในเรื่องการฟื้นฟู
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเขาบำรุงให้ผิวเรามันเต่งมันตึงให้มันไม่ดูแฟบดูฟีบไม่ให้มันกลับมาแย่เหมือนเดิมและช่วย
อืม ค่ะๆ
เหมือนมีฝากมีเงินฝากเก็บ
ปกป้อง
เออ
ไว้ให้เราด้วยแบบเนี้ย
ใช่
ใช่
นะ
ใช่โอ้โฮ
คือทาตัวเนี้ย
คุ้มค่าเนาะ
7วันเนี่ยมันจะเริ่มรู้เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าแม่ลืมทา
ค่ะ
จ้ะ
อีก7วัน
อืม
สมมติทาวันเนี้ย
อืม
อา
แล้วแม่บินไปต่างประเทศ7วัน
จ้ะกลับมาทาอีก
อ่ะไม่ต้องทาก็ได้7 วัน
จ้ะ ก็คือเขาสะสมไว้ให้ใต้ผิวด้วย
อ๋
เขาสะสมใต้
ใช่
เฮ้ยอันนี้
ผิวให้ 7
อ
เป็นระบบแปลกเป็นระบบที่ไม่ค่อยเห็นนะ
วัน
นะ
เป็น
ใช่
อ
7 กับ7
ส่วนใหญ่มันหายไป day by day วันต่อวันหมดก็คือหมด
า โอ้โฮเลิศเลยอะ
ใช่
ใช่
คือนอกเหนือจากที่มันสะสมไว้ใต้ผิวแล้ว มันยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอันหนึ่งด้วยครับก็คือมันสามารถที่จะปกป้องผิวจากมลภาวะได้
อืม อะไรคะ อา
อืม
คือมันสามารถที่จะเหมือนกับว่าเก็บน้ำไว้เพราะน้ำที่เราสะสมมาครับไม่ได้สะสมเปล่าๆ
อืม
ค่ะ
มันสร้างเป็นเหมือนเกราะความชุ่มชื้นไว้ใต้ผิวเรา
อืม อืม
อืม
ทำให้ผิวของเราอะครับสามารถที่จะปกป้องจากพวกความร้อนแสง UV หรือว่ามลภาวะทางอากาศเช่นฝุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝุ่น PM 2.5 ได้
อา
อืม
ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราใช้ครีมอื่นนะครับแค่ฟื้นฟูหรือบำรุงอย่างเดียวแล้วเราไม่ป้องกันอย่างเงี้ยผิวเราก็มีโอกาสจะกลับมาเป็นริ้วรอยหรือว่าพวกจุดด่างดำเหมือน
อือหือ เหมือนเดิม
โอ้โฮ
เดิมได้
เหมือนเขาเรียกหมดยาก็หมดกันว่า
ใช่ค่ะ
ใช่
งี้เนาะ
โอ้ดีจังเลย
ทำไมเยอรมันนิดนึงพี่ติดใจตรง
ค่ะ
เออ
เนี้ยเยอรมันเนี่ยไม่ค่อยได้ยิน
เพราะว่าเยอรมันเนี่ยคือมันมีสารเฉพาะอยู่
อืม
ค่ะ
คือตัว Rich Skin เนี่ยครับมันใช้สารเฉพาะชื่อว่า Extremolite ซึ่งเป็น
อืม
อะฮะ
ลิขสิทธิ์เฉพาะจากทางประเทศเยอรมันเท่านั้น
ค่ะ
เอ็กซ์ติมูไลท์
ไม่มี
อืม
อืมค่ะๆ
ใช่ Extremolite เนี่ยคือสารที่เราสกัดมาจากสิ่งมีชีวิตที่เขาเรียกว่าทนต่อพวกปัจจัยแวดล้อมดีที่สุด
ค่ะ
อะฮะ
มันชอบอยู่ตามพวกทะเลทรายหรือว่าพวกตามน้ำพุร้อนพวก
อืม
อะฮะ
เนี้ยครับ มันมีคุณสมบัติที่ทนแล้วก็ปรับตัวได้ดี
ค่ะ
พอเราเอาเขามาใช้ครับผิวเราก็เลยเหมือนกับว่าได้ทำการฟื้นฟู
ค่ะๆ
อืม
บำรุงด้วยแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยซึ่งเป็น
แม่เดี๋ยวหนูเทสให้ดู
ค่ะเอามือเหี่ยวๆมือแห้งๆเนี่ย
ว่ามันดียังไง
นี่เขา
อ่ะมา
ใช่
บอกว่าเป็นด็อกเตอร์จากเยอรมันเลยเหรอคะ
อยากขออนุญาตนะแม่นะ
ใช่ครับนี่เป็นเหมือนนักวิจัยจากเยอรมัน
อยากให้เทสที่หลังมือ เนี่ยค่ะแม่ลองเทสดูคือหลังมือเรามันจะแห้งกว่าหน้าและ
เหรอคะอ๋อ ด็อกเตอร์จาก เยอรมันเลยอะ
ใช่
คุณผู้ชมดู
อืม
ทาไปที่หลังมือแล้วใช้นิดเดียวนะเท่าเม็ดถั่วเขียวได้ทั้งหน้า
อะฮะ
ไม่ต้องใช้เยอะ
ค่ะ
แล้วเวลาทาไปปุ๊บอะค่ะคุณดูความฉ่ำ เห็นข้างล่างไหมคะ
เอ๊ะมาอย่างนี้แล้วโปรยังไงเนี่ยอยากจะรู้จังเลยพี่อยากได้เลยอะรีบเลย
แม่อยากได้เลยใช่ไหม เนี่ย
เออจริงด้วย
เออ
พอเขาทาเขา
เนี่ย
ค่ะค่ะ
ฉ่ำเสร็จปุ๊บนะจะบอกคุณผู้ชมเลยนะหลอดเดียวเนี่ยใช้ได้3
ค่ะค่ะ
เดือน
ค่ะ
คือไม่ต้องซื้อบ่อยด้วย
ค่ะ
คือมิ้นจะสร้างความมั่นใจให้คุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนะคือ1หลอดใช้ได้3 เดือนฟื้นฟูผิวหน้าที่มันแห้งตอบให้มันเพิ่มน้ำอิ่มน้ำฉ่ำน้ำ
ค่ะ อือฮึ ค่ะค่ะ
ลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำขอให้ใช้อย่างต่อเนื่องแล้วคุณจะเห็นเลยผิวสว่างกระจ่างใสขึ้น
ค่ะค่ะ
หลอดหนึ่งใช้ได้3 เดือน
ค่ะ
และใช้ได้แม้แต่ผิวบอบบางแพ้ง่ายแพ้ง่ายระดับไหนรู้ไหมคะเด็ก1 เดือนขึ้นไปใช้ได้เลยค่ะแม่
อ้าวสิ
อืม
แล้วแพทย์ผิวหนังแนะนำให้ใช้หลายๆสถาบันผิวหนัง
อา
และมั่นใจหนึ่งอย่างนี่คือเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันและหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ใช้นวัตกรรมนี้เพราะฉะนั้นเห็นผลรวดเร็วภายใน7
ค่ะ อืม
วันอันนี้ตัวมิ้นใช้
โปรล่ะคะอยากจะรู้อยากจะรีบซื้อค่ะ
1 หลอดเนี่ย
ค่ะ
1,250 ค่ะแม่แต่
ค่ะโอ๊ย
ปกติเหรอ
ปกติเลยนะคะ
ค่ะ
1,250 rate เดียวกับที่ต่างประเทศ
ค่ะ
คือที่เยอรมันก็ขายแต่เยอรมันจะขายแพงกว่านี้แต่อันนี้ rate เมืองไทยเราขายที่
ๆเอออาๆๆ
1,250 พิเศษ 50 สายแรกวันนี้
โอเคค่ะ อา
ถ้าคุณโทรเข้ามาเราแถมตัว body ค่ะเป็นรีซิสกิน
โอ้
body serum
ท่าน ทาตัวเหรอคะ
นี่เหรอ
คุณสมบัติเหมือนกับทาหน้าแต่อัน
นี่เหรอคะ
อ๋อ
นี้ไว้ทาตัวค่ะแม่
แถมคู่กันไปเลย
แถมคู่ตัวนี้
เออและ
990 บาทนะคะเป็นทั้งฟื้นฟูผิวเหี่ยวนะทำให้ตึงนะคะบำรุงให้ผิวเรามันเด้งนะคะแล้วก็ปกป้องเหมือนมีคนกางร่มให้เราตลอดเวลา
อา อืม แล้วรวมกันเท่าไรคะราคาเนี้ย
รวมกันอยู่ที่
ค่ะ
2,200 บาทแต่ 50 สายแรกวันนี้คุณกดมาที่หมายเลข 026660028
ค่ะ ค่ะ
ต้องทาที่ตัว
026660028 หรือสแกน QR Code หน้าจอก็ได้นะคะ @qualic หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ที่นะคะ
อืม
www.qualic.com
ค่ะ
50 สายแรกเนี่ยไม่ต้องจ่าย 2,200 บาทจ่ายแค่
จ่ายเท่าไรคะ
1,250 บาท
แล้วก็แถม body
แถม body
เนี่ย body ทาอยู่เนี่ย
อ๋อเร็วๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะหมุนไปที่จะเบอร์อะไรคะหมุนไปที่ค่ะ
ใช่ 026660028 ค่ะ 026660028 นะคะคุณได้2ชิ้นนี้จากราคาปกติ 2,200 บาทแต่คุณจ่ายแค่ 1,250 บาท
โอ๊ยเราจะให้กี่สายคะ
50 สายเท่านั้นค่ะเพราะว่าอะไรวันนี้เจ้าของเขามาเองปกติถ้าคุณจะบินไปซื้อที่เยอรมัน
ค่ะ ไม่ต้องเลย
หรือถ้าคุณไปเจอตามคลินิกดังๆที่ไหนก็ตามคุณจะซื้อได้แค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียว 1,250 ไม่มีแถม body คือคุณทันเนี่ยเขาเป็นคนนำเข้ามาเองแล้วเขาเป็นคนศึกษาเองแล้วเขาก็เป็นเภสัชเองด้วยเพราะฉะนั้นเขามีความรู้ทุกอย่างองค์ประกอบแล้วก็สารสกัดทุกอย่างเนี่ยคือถูกต้องตามขั้นตอนมีอย.ปลอดภัย
ค่ะ ไม่มีแถม body ด้วยอ๋อเพราะเราให้เลย อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญวันนี้เขาให้ของแถมเราได้
เรียกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าทันมาเองงานนี้ทันจัดเต็ม
ใช่แล้วค่ะ
ทันทุ่มสุดตัว
คุณ
ใช่
เร็วๆเลยนะคะ 50สายแรกเลยนะคะ
เภสัช
ใช่
คุณเภสัช
ซื้อ1แถม 1นะคะว้าวคุณผู้ชมพระแมวก็เสียดายตายเลยนะคะเร็วๆเลย
ใช่ เป็นไงแม่ เป็นไงแม่ นะ
นี่จะบอกว่าเมื่อกี้ตอนทาเอาครีม
ค่ะ
แม่ก็ทานิดเดียว
body ออกมามันเหนียวใช่ไหม
นี่ก็นั่งทาจนหมดหลอดได้ยังเนี่ย
เราก็ตกใจว่ามันเยอะแล้วมันจะทำยังไงปรากฏว่าพอไปเรื่อยๆมันแห้งพี่
ค่ะ
เห็นไหม
จิ๊กดีมาก
ของเขาดี
ใช่คือ
คุณเภสัชมาเองนะ
ทันเขาเป็นเภสัชคุณทันเขาจะ
ใช่
ครับ
รู้หมดเลยผิว body ของเราเป็นยังไงยังไงย้ำโปรอีกทีสิคะ
วันนี้คุณผู้ชมนะคะมั่นใจนะคะผู้หญิงวัย
ค่ะค่ะ
43 มาการันตีแล้วนะคะผิวหน้าอิ่มน้ำฉ่ำน้ำนะคะริ้วรอยและแลดูจางลงคุณดานขออนุญาตฝากหน่อย
ค่ะค่ะ 43ไม่ได้ 50ใช้ได้ไหมคะ
ครับ
โอ้โหแม่ยิ่งแม่หนูยังใช้เลย60 คุณผู้ชมดูผิวหน้า
60 ได้ไหมคะ คือผิวตั้งแต่30อัพไปเลย
เนี่ย เนี่ย
30 up ไปเลยใช่ไหมคะ
30 up เด็ก1 เดือนใช้ได้อะแม่เพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ผิวบอบบางใช้ได้
โอเค อู้ไม่เอาไม่เอาน่ากลัว ฮะ
จะบอ
ค่ะ
คุณผู้ชมดูผิวหน้า
กว่าขนาดคุณหมอยัง
อ่า
recommend ให้ใช้ได้อะคิด
ก็ดูหน้าคุณหมอทัน
ใช่
ดู
สิดูหน้าคุณหมอทันสิ
เพราะฉะนั้นผู้ป่วยบางประเภทที่ผิวแห้ง
อ่
ค่ะ
เกิดจากอาการป่วย
า ค่ะ
ครีมตัวนี้ใช้ได้ใช่ไหมคะคุณทัน
ใช้ได้เลย
ใช้ได้ครับ
นี
ค่ะ
คนที่ผิว่แห้งจากการเจ็บป่วยอาจจะเป็นไตเป็นอะไรที่ผิวมันแห้งผิดปกติ
ค่ะ
ใช้
ใช่
ค่ะค่ะ
เลย
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้
อ่า
ใช่
นี่คุณหมอบอกแล้ว
คุณหมอบอก
เหลือไม่ถึง30สายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเอาเหลือประมาณ20 สายแล้วนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ ต้องเรียกว่าโทรกันกระหน่ำเลยค่ะเหลืออยู่ 20กว่าสายซื้อ1แถม1นะคะในราคาย่อมเยาเลยนะคะ
ซื้อ1 แถม 1 1,250 บาทค่ะจากราคา 2,200 บาทเหลือ
โอเค ค่ะ
1,250 บาทโทรได้เลยที่ 026660028 นะคะหรือว่า
รีบโทรเลยนะคะเราให้แค่ 50 สายแรกเล้ยนะคะโอ้คุณทัน
แอดคาริกมาก็ได ค่ะ
นี่พี่
มาเองจัดทั้งทีให้หมดเลยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปช่วงอร่อยติดตลาดวันนี้ต้องขอบคุณคุณทันเนาะ
ค่ะ
ค่ะผิวใสลอยได้เลยพี่
ใช่
ว้
ลอยได้
ค่ะคุณทันแล้วก็น้องนะคะจากเครื่องสำอางลีซิค่ะ
าว ค่ะ
รีซิสนะ
รีซิ
ขอบคุณ
คะ
สกินค่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้
ะ
ขอบคุณครับ
ทุ่มไม่อั้นเลยค่ะไปอร่อยติดตลาดกันก่อนนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
คะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ไปด้วยกั
ะ
ขอบคุณครับ
นไหมไปด้วยกันไหม
ไปค่ะไปค่ะไปทานด้วยกันเนาะ
<chuckles> ไปเลยครับ
อันนี้เหลือไม่ถึง
และมาแล้วค่ะกลับมาแล้วค่ะในช่วงอร่อยติดตลาดน้องผาดเขาบอกว่าช่วงนี้เหมาะสำหรับสายหวานใครรู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนหวานนะคะเตรียมตัวเลยนะคะวันนี้จะพาไปทานโรตีมีทั้ง6รสชาตินะคะโรตีที่บ้านเสนา
จ้า ฮะ ไปกันไหม
6รสชาติ
ไปสิไป
อุ้ยอยากจะชิมไปเลยค่ะ
เอาไปค่ะ
ไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนชาค่ะ เจ้าของร้านโรตีบ้านเสนาค่ะ จุดเริ่มต้นของร้านนะคะ เป็นสูตรที่ทำทานกันเองภายในบ้านอยู่แล้วค่ะ เป็นสูตรมาจากคุณตานะคะ คุณตาเป็นคนปากีสถานค่ะ เวลาแขกมาบ้านก็ทำเสิร์ฟ แล้วก็แขกที่บ้านก็ชมว่าชอบมากๆ เพื่อนๆก็ชอบค่ะ ก็เลยคุณแม่ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านค่ะ ที่มาของชื่อโรตีบ้านเสนาก็คือบ้านเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเสนานิเวศโครงการหนึ่งนะคะ ก็เลยพูดติดปากกันว่าบ้านเสนาค่ะ ก็เลยเอาตรงนี้มาตั้งเป็นชื่อร้านค่ะ ว่าโรตีบ้านเสนาค่ะ โรตีบ้านเสนานะคะ เป็นโรตีที่ใช้เนยสดแท้ค่ะ ไม่ใส่มาการีนค่ะทำให้โรตีมีความหอมเนยนะคะ และที่สำคัญคือแป้งของเราหนานุ่มค่ะ พอเราเอาไปทอดข้างนอกก็จะกรอบข้างในก็จะยังนุ่มอยู่นะคะ แล้วก็จะมีความเป็นชั้นๆค่ะ ตัวแป้งของเรานะคะมี 6 รสชาติค่ะ มี โรตีเนยสดนะคะเป็น signature ค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลต ชาเขียว โฮลวีต charcoal สตรอเบอรี่ค่ะ ตัวที่ขายดีที่สุดของทางร้านนะคะ คือโรตีเนยสดค่ะ เป็น signature ของทางร้าน พอ feedback ดีทางร้านก็เริ่มทำรสชาติอื่นๆขึ้นมาค่ะ เป็นโฮลวีตนะคะโฮลวีตสำหรับคนที่เป็นห่วงสุขภาพนะคะ อยากทานโรตีแต่ก็ยังห่วงสุขภาพอยู่ค่ะ เราใช้แป้งไม่ขัดสีอะค่ะ อันนี้แนะนำมากๆเลยค่ะ ส่วนชาเขียวกับช็อกโกแลตนะคะ เป็นอีก2ตัวที่ขายดีมากๆค่ะสำหรับคนที่ชอบ ชาเขียวนะคะ ทานเข้าไปคำแรกก็จะมีกลิ่นของชาเขียวค่ะ ช็อกโกแลตก็เหมือนกันค่ะ ส่วนสตรอเบอรี่นะคะ เด็กๆก็จะชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสีสันสดใสนะคะ ส่วน charcoal ค่ะสำหรับร้านอาหารที่รับไปเขาจะเอาไปทานคู่กับแกงค่ะทำให้เพิ่มสีสันให้กับที่ร้านได้ค่ะ มัตตบะนะคะมี4รสชาติค่ะเนื้อเห็ดไก่ทูน่านะคะ ไก่คือรสชาติที่ขายดีที่สุดค่ะ แต่ว่ารสชาติที่แตกต่างจากร้านอื่นก็คือเห็ดค่ะสำหรับเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะแนะนำเป็นเห็ดค่ะ เครื่องดื่ม2ตัวที่ขายดีที่สุดในร้านนะคะ คือชาอินเดียกับชามะนาวค่ะ ชาอินเดียเราใช้ชา ใบชาจากประเทศอินเดียค่ะทำให้มีความหอมแล้วใส่ใบชาแบบไม่กักเลยค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ชอบติดหวานมากนะคะ ก็จะชอบชาของเราค่ะ ส่วนชามะนาวก็คือใช้มะนาวแท้ๆนะคะ นอกจากรสชาติที่เปรี้ยวแล้วก็จะมีความหอมของมะนาวแท้ด้วยค่ะ ค่ะฝากร้านด้วยนะคะ ร้านโรตีบ้านเสนาค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเสนานิเวศโครงการ1นะคะ ระหว่างซอย 113 กับซอย 115 ค่ะสำหรับลูกค้ากรุงเทพนะคะ แอป Delivery ได้ทุกแอปเลยค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ โรตีแช่แข็งจัดส่งทั่วประเทศไทยค่ะ ทักมาสอบถามได้ที่ LINE @บ้านเสนาค่ะ หรือว่า Facebook IG โรตีบ้านเสนา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษได้หมดเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาโรตีที่มีความแปลกใหม่นะคะ มีหลากหลายรสชาติค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะกับโรตีบ้านเสนานะคะทำจากเนยสดแท้ๆค่ะ และชาอินเดียนะคะ คุณภาพพรีเมียมค่ะ ใบชานำเข้าจากอินเดียแท้ๆค่ะ อยากให้ลองทานกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปกันมาถอย
กลับมาแล
กลับมาแล้
้
วชอบรสไหนจ๊ะ
ว โอ้ยมีรสเนยสดด้วย
โฮลวีตค่ะ
ชาเขียว
สตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็มีมัตตบะแป้งหนานุ่มอร่อยอร่อยด้วยนะคะ
charcoal ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้เลยตามที่อยู่ข้างล่างตรงนี้แหละค่ะ
จ้ะ อันนี้มีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งมาแจ้งให้คุณผู้ชมทราบนะคะ
ค่ะ
ก็คือพรุ่งนี้วันที่1กรกฎาคมนะคะ
ค่ะ
เราจะมีการเขาเรียกว่าเปิดตลาดนะคะ
อือหือ
ก็คือจะมีของขายนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายคุณผู้ชมได้เลือกในราคาพิเศษนะคะ เป็นเขาเรียกว่าสินค้าเนี่ยมาจากแหล่งผลิตนะคะ
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าช้อปปิ้งวิถีใหม่ใส่ใจที่หน้าจอ มีพิธีกรนะคะ3คนมีบุ๊กโกะนะคะ มีน้องจ้าโอนะคะ
ค่ะ
มีคุณนายคุณวินัยที่ทำรายการเกี่ยวกับอาหารรายการอะไรนะคัมภีร์วิถีรวยนะคะเขาจะรู้แหล่งเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สินค้าดีๆเนี่ยเอามาให้คุณผู้ชมได้เลือกช็อปกันแบบสบายใจ ไม่ต้องออกไปไหนเลยพี่จิ๊ก
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะแค่คุณผู้ชมอยู่บ้านแล้วก็เปิดช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 แล้วก็รออยู่หน้าจอเลยนะคะรายการตลาดนัดรัชดาทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลา
ค่ะ
6:30 นนะคะย้ำเลยนะคะ
พรุ่งนี้เป็นวันแร
แรกเลยนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมจ๋าอย่าลืมนะคะตลาดนัด
กค่ะ ตลาดนัดรัชดานะพรุ่งนี้มาเจอกันนะคุณผู้ชมช็อปได้เต็มที่ไม่ต้องออกไปไหนให้เปลืองค่ารถเลยนะคะ
รัชดาค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะวันนี้เวลาของเราก็หมดแล้วเสื้อผ้าสวยๆมิจี้ค่ะ
หมดเวลาแล้ว วันนี้สวยๆจากที่ไหนคะเสื้อผ้าเราสองคน ค่ะนะคะแล้วก็รายการต่อไปนะคะคุณผู้ชมชมต่อได้เลยสาระล้วนๆค่ะคัมภีร์วิถีรวยนะคะ
ค่ะวันนี้เราสองคนต้องบอกว่าสวัสดีแล้วก็คิดถึงคุณผู้ชมทุกๆวันเลยนะคะอย่าลืมเรานะคะตั้งแต่วันจันทร์จนถึง
ค่ะ วันศุกร์นะคะรายการ Her Day แล้วก็ขอบคุณที่รับชมเราด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะทุกๆท่านเลยค่ะกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาไปค่ะแม่
ไปค่ะ
ถอยค่ะแม่